ตะแคงมือขวาขึ้นให้รู้สึก คำว่าให้รู้สึกนี่คือแก่นของหลวงพ่อเทียนเลยนะ เนี่ยพลิกมือขวาตะแคงขึ้น ให้รู้สึก ยกมือขวาขึ้นครึ่งตัว ให้รู้สึก เคลื่อนมือขวามาที่สะดือ ให้รู้สึก พลิกมือซ้ายตะแคงขึ้น ให้รู้สึก ยกมือซ้าย ขึ้นมาครึ่งตัว ให้รู้สึก เคลื่อนมือซ้ายมาทับกับมือขวา ให้รู้สึก เคลื่อนมือขวาขึ้นมาหน้าอก ให้รู้สึก เคลื่อนมือขวาออกไปข้างตัว ให้รู้สึก เอามือขวาลงวางบนขา ให้รู้สึก คว่ำมือขวาลง ให้รู้สึก เคลื่อนมือซ้ายขึ้นมาหน้าอก ให้รู้สึก เคลื่อนมือซ้ายออกข้าง ให้รู้สึก